ได้เดินทางไปร่วมทำพิธีสักการะบูชาที่คำชะโนดอุดรธานีและขึ้นถ้ำนาคาไหว้ขอพร ปู่อือลือที่บึงโขงหลงจอ บึงกาฬสำหรับพระเอกหนุ่มอย่าง มิกค์ ทองระย้า พร้อมกับคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัว โดยงานนี้ก็ได้มีภาพที่เห็นแล้วทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างพากันจิ้นฟินและมีแอบเชียร์ให้เป็นมากกว่าเพื่อนกันอยู่ไม่น้อยเมื่อนางเอกอย่าง ฐิสาวริฏฐิสาลิ้มทันมหิศรได้มีการร่วมทริปดังกล่าวด้วย ซึ่งทางหนุ่ม มิกค์ ทองระย้า ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมเขียนระบุข้อความผ่านไอจีว่า สาธุครับกัลยาณมิตรด้าน ฐิสาวริฏฐิสา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า คุณคุณลงรูปไม่ทันรวมถึงมีชาวเน็ตที่ได้เข้ามาอนุโมทนาสาธุและมีรายหนึ่งที่ได้เขียนแซวว่า ชอบการยืนคู่กัน พร้อมอีโมจิหัวใจสีแดง เพราะต่างคนต่างโสดนี่เองเลยทำให้แฟนๆต่างจิ้นกันหนักมากๆ ก็ต้องตามลุ้นกันแล้วละว่าเรือนี้จะแล่นฉิวไหมนะคะ